สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพวงก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Google Sketchup เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะลองสร้างโซฟาดูนะคะ เป็นงานชิ้นที่2นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูแบบก่อนว่าโซฟาเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ มาดูก่อนค่ะ ความยาวของเรานะคะ จะเป็นโซฟาขนาด 2 เมตรนะคะ แล้ว กว้างลึกเข้าไปเนี่ย ประมาณ 0.70 เมตรนะคะความสูงของพนักพิงข้างหลังนะคะ 0.80 เมตร และมีความสูงของ ที่พักแขนของเรานะคะ ก็จะเป็นขนาด 0.60 เมตร ความกว้างของขนาดที่วางแขนก็จะเป็น 0.20 เมตร คราวนี้เรามาดูเครื่องมือที่เราจะใช้ในการสร้างโซฟานะคะ จะมี1นะคะ จะมีเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เอาไว้ใช้วาดสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ 2นะคะ คูดพูนนะคะ เอาไว้ดึงแล้วก็กดโมเดลนะคะ 3 เป็นตลับเมตร 4 นะคะ การใช้เครื่องมือครึ่งวงกลมนะคะ 5 เป็นการใช้ดินสอนะคะ ขีดเส้นตรง 6 นะคะ จะเป็นยางลบ 7 ก็จะเป็นถังเทสี เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็ต้องไปดูก่อนว่าที่ Windows ของ มาตราส่วนของนักเรียนเนี่ย มี เป็นมาตราส่วนแบบไหนนะคะของครูเป็นเมตรแล้วนะคะ นักเรียนให้ไปดูมาตราส่วนก่อนนะคะ ของนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เป็นมาตราส่วนเมตรเนี่ยให้นักเรียนเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ของครูเป็นเมตรแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะคะ ครูก็จะลบตัวคนก่อนนะคะ ครูลบตัวคนทิ้งก่อนนะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ เครื่องขั้นตอนที่1ก็คือเราจะใช้สี่เหลี่ยมนะคะ ในการวาดฐานมันก่อนนะคะ เอาสี่เหลี่ยมนะคะ มาเริ่มจากจุดตรงกลาง คลิก1ครั้งนะคะ แล้วลากสี่เหลี่ยม เมื่อกี้ขนาดของโซฟาเนี่ยจะเป็นขนาด2ใช่ไหมคะ 2 เมตร แล้วก็ให้นักเรียนใส่คอมมาอ้าว อันนี้เป็นมอม้านะคะ ให้นักเรียนลบ แล้วก็เปลี่ยนภาษาให้เป็นคอมมานะคะ ถ้าเป็นมอม้านี่ผิดนะคะลูก 2 คอมมา 0.70 นะคะ พอนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้ว นักเรียนกด enter ค่ะ อันนี้เป็นขนาดนะคะ พอได้ขนาดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเพิ่มความสูงก่อน เราจะเพิ่มความสูงของ ที่นั่งก่อนนะคะ ด้วยเครื่องมือพุทพูนนั่นเองค่ะ เอา push pull มาคลิก1ครั้งนะคะ ให้ความสูงประมาณ 40 เซนติเมตรก็ แปลงเป็นเมตรก็คือ 0.40 นั่นเองค่ะ คลิก1ครั้งดึงขึ้นนะคะ พิมพ์ 0.40 แล้วก็กด enter เราจะได้แล้วนะคะ เราจะได้ที่นั่งแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะลงมือวาดตีเส้น นะคะ ตีเส้น ให้มีเป็นพนักพิง แล้วก็ที่วางแขนนั่นเองนะคะ มาดู เราก็จะใช้เป็น ตลับเมตรก่อนนะคะ ตลับเมตร นี่ตลับเมตรนะคะ ในการวัด ซึ่งการวัดเนี่ยให้นักเรียนนะคะ คลิกตรงขอบมันตรงนี้นะคะ คลิก1ครั้งแล้วก็ดึงตลับเมตรออกมา นักเรียนจะสังเกตว่าตรงตลับเมตรเนี่ยก็จะมีขนาด ของ ว่าเท่าไหร่แล้วว่ากี่เมตรแล้วนะคะ ซึ่งพนักพิงเนี่ยจะมีความกว้าง 0.20 ใช่ไหมคะ คุณครูก็จะขยับ ถ้าขยับเนี่ยมันช้าเนี่ยนักเรียนสามารถพิมพ์ได้เลย อันนี้ 0.20 เมตรแล้ว ถ้าได้ขนาดนี้แล้วนักเรียนก็คลิก1ครั้ง เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์ดูนะคะ คุณครูคลิก1ครั้งแล้วก็ดึงออกมา ไม่ได้กดค้างไว้นะคะ พิมพ์ 0.20 แล้วก็กด enter เห็นไหมคะ ตลับเมตรก็จะวัดได้เลย ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ คลิกพนักพิงข้างหลังแล้วก็ดึงออกมาพิมพ์ 0.20 แล้วก็กด enter เราจะได้เป็น3เส้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ ดินสอนะคะลายเพื่อ ขีดเส้นตรง คุณครูจะขีดเส้นตรงด้านหลัง นักเรียนสังเกตว่าถ้าเป็นจุดตัดที่เราวัดเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ ให้นักเรียนคลิก1ครั้ง แล้วก็ลากไปยังจุด สิ้นสุดนะคะ ก็จะมีกากบาทเหมือนกัน แสดงว่าเป็นเส้นตรงที่เราวัดไว้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหม แสดงว่าเฉียงนะคะ แสดงว่าเฉียงแล้วไม่ตรงตามที่เราวัดแล้วเมื่อกี้อันนี้เป็นกากบาทแล้วก็คลิกอีก1ครั้ง คุณครูไม่ได้กดค้างไว้นะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะเริ่มวาดจากจุดตรงนี้ค่ะ จุดตัดตรงนี้เพื่อสร้างเป็นพนักพิงแขนนะคะ คุณครูคลิก1ครั้ง แล้วก็คลิกอีก1ครั้ง เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ยางลบในการลบเส้นที่เราวัดเมื่อกี้นี่เอง ใช้ยางลบนะคะ เวลาลบก็กดคลิก1ครั้ง คลิก แล้วก็คลิก เห็นไหมคะ อันนี้ก็ลบเหมือนกัน คลิก ลบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะดึงพนักพิงด้านหลังขึ้นก่อน เมื่อกี้ความสูงของเราเนี่ยเป็น 0.40 ใช่ไหมคะ แล้วพนักพิงทั้งหมดเนี่ยสูง 0.80 งั้นแสดงว่าเราจะต้องเพิ่มพนักพิงข้างหลังขึ้นไปอีก 0.40 นั่นเองค่ะ ให้เรียนไปที่พุทธพูนนะคะ แล้วก็ชี้พนักพิงด้านหลังได้เลย ชี้พนักพิงด้านหลังนะคะ คลิก1ครั้งแล้วดึงขึ้น นักเรียนพิมพ์ได้เลยค่ะ 0.440 enter นี่พนักพิงก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ที่วางแขนใช่ไหมคะ ที่วางแขนเนี่ย เราก็จะ ขึ้นมาเพิ่มอีก 0.20 เท่านั้นเองนะคะ คลิก1ครั้ง แล้วก็ดึงขึ้นไป พิมพ์ได้เลยค่ะ 0.20 แล้วก็กด enter อีกฝั่งนึงอยากให้เท่ากัน เราก็คลิก1ครั้ง แล้วก็นำเมาส์มาชี้อีกฝั่งได้เลยนะคะ มันก็จะเท่ากัน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ก็คือเราจะใช้ครึ่งวงกลมในการตัด ตัดตรงเหลี่ยมๆ ให้มันโค้งมนนะคะ แล้วก็ งานของเราก็จะได้สวยงามนะคะ ให้นักเรียน มาที่เครื่องมือตรงนี้ค่ะ วาดครึ่งวงกลม คลิก1ครั้งเสร็จแล้ว นักเรียนสังเกตว่าการวาดครึ่งวงกลมเนี่ยเราจะใช้3คลิกนะคะ เราจะใช้3คลิก คลิกที่1เริ่มต้น คลิกที่2นักเรียนจะให้โค้งไปถึงจุดไหน คลิกที่3ก็คือการดึงเส้นให้โค้งขนาดไหน เรามาดูกันนะคะ คลิกที่1จุดเริ่มต้น คลิกที่2จุดที่จะให้โค้งถึงตรงไหน คลิกที่3คือดึง นักเรียนสังเกตดูว่า เห็นไหมคะ อย่าให้โค้งเลยส่วนของวัตถุ เราจะต้องโค้ง ถ้าใครโค้งไม่ได้นักเรียนต้องซูมเข้าไปนะคะ แล้วให้โค้ง ตามที่นักเรียนต้องการ คลิกที่3 เห็นไหมคะ มี3คลิก เอาใหม่นะคะ คลิกที่1 เริ่มต้น คลิกที่2 จะให้โค้งไปตรงไหน คลิกที่3 ดึงเส้นโค้งขึ้น ถ้าใครดึงไม่ได้ให้ซูมเข้าไป แล้วก็โค้ง แล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้เสร็จแล้วนะคะ เราจะตัดส่วน ที่เป็นเหลี่ยมตรงนี้ทิ้งนะคะ โดยการตัดเนี่ยเราแค่ใช้พูดพูน นะคะ พูดพูนดันวัตถุที่เราไม่ต้องการไปด้านหลัง ดูนะคะ วัตถุตรงส่วนนี้คุณครูไม่ต้องการใช่ไหมคะ คุณครูก็คลิก1ครั้ง แล้วก็ดันไปด้านหลังค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะใสๆ เห็นไหม มันจะใสๆ ถ้านักเรียนเจอสีใสๆอย่างนี้ มันขึ้นว่า on face แสดงว่าจะไม่มีพื้นผิวนี้ละ นะคะ อยู่บนพื้นผิวนี้จะไม่มีละ คลิกอีกครั้งหนึ่ง หายไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เอาอีกทีนะคะ นักเรียนชี้พื้นที่ตรงนี้ คลิก1ครั้ง แล้วก็ดันไปค่ะ ดันไปส่วนด้านหลัง แล้วจะเจอใสๆแบบนี้จะขึ้น on face แล้วก็คลิกได้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะหายไป เดี๋ยวคุณครูจะทำอีกฝั่งให้ดูนะคะ คุณครูก็ไปคลิกที่ นี่ครึ่งวงกลมเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะเริ่มวาด ให้คลิกตรงนี้จุดเริ่มต้น คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปจุดสิ้นสุดที่จะโค้งอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ดึงเส้นโค้ง ถ้าใครดึงไม่ได้ก็ซูมเข้าไปนะคะ แล้วก็เส้นตามนี้ แล้วก็คลิกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะ เราจะตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ เราก็ไปที่พุทพูน แล้วก็ชี้ส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วดันไปข้างหลัง จะเห็นว่ามันเป็นใสๆแบบนี้ก็คลิกอีกครั้งหนึ่งได้เลย ส่วนที่เราไม่ต้องการก็จะถูกตัดทิ้งค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการวาดส่วนโค้งของที่วางพนัก แขนตรงนี้นะคะ คุณครูจะใช้ตลับเมตรนะคะในการวัด ใช้ตลับเมตรในการวัด คุณครูจะวัดจากเนี่ยตรงนี้ก็ได้ คลิกหนึ่งครั้งแล้วดึงมาประมาณ 0.20 ค่ะ ก็คือ 20 เซนนั่นเองนะคะ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันเลยคุณครูขออนุญาตหมุนนะคะ แล้วก็ คลิก แล้วก็ดึงไป 0.20 ประมาณนี้นะคะ แล้วครูก็จะใช้ นี่ ครึ่งวงกลมนะคะ มาวาดเพื่อตัดเหลี่ยมตรงนี้ทิ้งเหมือนกัน คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกจุดสิ้นสุด แล้วก็ดึงค่ะ ซูมไปนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ไปตัดส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งนะคะ พุทพูน แล้วก็คลิกดันไป เจอใสๆแล้วก็กด คลิกเลยค่ะ อีกฝั่งนึงนะคะ เราก็จะทำเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณครูก็จะคลิก ครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็ เริ่มจากจุดที่หนึ่งนะคะ ไปจุด สิ้นสุดแล้วก็โค้ง นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้ามีเส้นสีฟ้าขึ้นแสดงว่าโค้งได้รูปทรง นะคะ โค้งได้รูปทรงที่ พอดีแล้วก็สวย ถ้าใครต้องการสีฟ้าแบบนี้ก็คลิกได้เลยนะคะ คลิกได้เลย เราก็จะใช้พุทพูนนะคะ ในการตัดส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้ง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้โซฟาที่สวยงามแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงสี นะคะ การลงสี นักเรียนไปที่ถังเทสีได้เลยค่ะ นี่นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง ถังเทสี นักเรียนสังเกตมาตรงนี้ค่ะ ด้านขวามือ ด้านขวามือเนี่ยก็จะมี นี่ จะมีหลายชนิดเลยให้เลือกนะคะ แต่ตรงส่วนตรงนี้ค่ะ คาแพด จะมีคล้ายๆเป็นพรมนะคะ ให้นักเรียนเลือกสีได้เลยว่านักเรียนต้องการสีแบบไหน สมมติว่าคุณครูต้องการสีแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณครูก็นำสีนี่แหละค่ะมาเททุกส่วนของ โซฟาได้เลยค่ะ คลิกได้เลยนะคะ นักเรียนต้องลงสีทุกส่วนนะคะ ด้านล่างด้วย <laughs> ทุกส่วนเลย บางคนบอกโอ้ยอยากให้มีลวดลายนิดนึงนักเรียนก็สามารถที่จะ ใช้สีต่างๆมาตัดได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้